แกจ่ายค่าตัว เวลาจ่ายค่าตัวเสร็จปุ๊บมันจะมีสายตาสายตาคู่หนึ่งที่มองฉันอ่ะมันจะมองฉันแบบเนี้ย
ทำไม
มันจะมองฉันแบบเนี้ยคือเขาจะบอกว่ามึงได้ได้ไงวะทำไมกูไม่ได้วะ
จะเป็นสายตาที่ปลาบปลื้มหรือเปล่า
รู้ รู้ว่าเพิ่มอะไรหงอยเลยมันน่าสายตาหงอยเลยแล้ว
เรื่องนี้
แล้วบอกกูว่าไงบอกว่า
พอแล้ว
เออนี่ไหนๆก็เล่าแล้วไง
มึงวินิจฉัยที่ว่าใคร
ไป
แล้วเขาบอกว่าไงไหมกูเนี่ยเป็นพระเอกเล่นลิเกกูมีแฟนคลับเยอะแยะกูไม่เคยรู้เลยว่าค่าตัวกูเท่าไหร่มึงเชื่อไหม บอกทำไมอะพี่ทำไมอะกูอยู่โรงกูค่าตัวแม่ก็ไม่ให้กูกูมาโรงนี้กูนึกว่าจะให้กูก็ไม่ได้
ไม่ใช่เอาพูดตรงๆเลยเดี๋ยวผมเล่าเอง
อ่าเรา
เวลามันยังเหลืออยู่นะแม่ไม่เบื่อหรอกคือผมเล่นลิเกมาเนี่ยคือคณะผมผมไม่ไม่รับค่าตัวอยู่แล้วเพราะว่าผมเราคิดว่าทำเพื่อพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็ทำใจไม่ได้ที่ไปรับค่าตัวพ่อแม่ถูกไหม
ไม่เอาค่าตัวเลย อ่าใช่
เราก็หวังไง
วาง
ดี
ว่ากูมีแฟนแล้ว
เออเออ
แฟนกูมีคณะด้วย
เออ
ไม่อย่างน้อยกูกูครั้งหนึ่งในชีวิตกูจะได้ค่าตัวลิเกแล้ว
ว้าว
กูก็ไปเล่นเลย
เออ
คณะสอนรักวิเชียร
เป็นไง
พี่เขาก็มาถึงเลย น้องแนท
อ่ะให้ให้ซองให้ซอง
ซองสีน้ำตาล
ขอบคุณครับ
เออ
น้องแนทรับ
เออ
น้องเติ้ล
เอออาหารซองน้ำตาล
แล้วกูก็นั่งอยู่ระหว่างน้องเติ้ล แล้วก็ข้ามกูไปหาน้องตรง น้องตรงเนี่ยยังได้ในค่าตัวเยอะกว่าอีก เราก็เลยบอกว่า ชีวิตนี้อ่ะผมเล่นลิเกมา
เออ
เออ
ผมไม่รู้หรอกว่าค่าตัวผมเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่เคยได้
อืม
ไม่ได้ตังค์อย่างน้อยก็ได้ใจหรอวะ
ไม่เป็นไร
เออ
เธออยู่ตรงนี้ มันจริงอยู่แล้วเธอทำเพื่อพ่อแม่
ใช่ แล้วอยู่ตรงโน้นน่ะ
คิดซะว่าทำเพื่อแฟน นี่ไง ผมขออนุญาตคุยกับเพื่อนกันอุ้มไหว
อุ้ย
กูเคยยื่นให้วันนั้น
เนี่ยมึงนั่งดีๆหอยรอด
กูยื่นให้เนี่ยทำทำเนี้ยทำเนี้ย เอาเธอว่าว่าว่าอุ้ย เธอเอาผ้าอะไรไม่เอา
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออกูยื่น
ห้าพันห้าพันนะ
ห้าพันเลยเหรอ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
เออกูยื่นให้เอาเธอว่าว่าไงสองวันน่ะเนี่ยนี่กูสองวันไง
โอ้โห ไม่ห้าร้อย
กูยื่นเออ ไม่เอาไง
ไม่เอา
ไม่เอาดอก
เออ
ไม่เอาดอกกูเก็บแค่นั้น
คนอย่างแกต้องเจอแบบนี้ จำได้ไหมทำอะไรกับฉันไว้
โอ้โห
จำได้ไหม
หลังจากนั้นแล้วกูไม่ยื่นเลย
จำได้ไหมทำอะไรกับฉันไว้
เรื่องนี้ผมสอนให้ดูว่า
ว่า
นุ่นแม่งใจแข็ง หลังจากนั้นนะ
เป็นไง
ไม่เคยให้เลย
แต่เราเรารู้แหละว่าถ้าเกิดบอกว่าถ้าเกิดแกขยันขยอไม่เป็นไรหรอกเธอเหนื่อยเธอเอาไปเถอะเก็บใช่ไหม
เออ
ก็ก็
เก็บเลยล่ะ
ไม่เอา
แน่เออแล้วแกยื่นกี่ครั้งสองครั้ง
ครั้งเดียวเลย
เดี๋ยว
แล้วเก็บเลย
กูเป็นคนที่ตัดสินความครั้งเดียว กูไม่มีโอกาสให้ได้แก้ตัวเลยใช่ไหม
ถ้าคนเป็นใบที่เก็บไปทีได้ค่าตัวเยอะกว่ามึงอีก
ไอ้โจ้ไอ้โจ้
แม่งให้ได้ไง